สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ นะฮะ ช่วงเช้าๆ ของวันที่ 26 นะฮะ อังคารที่ 26 นะครับ ก็คือก็เตรียมรับมือรับความพร้อมนะฮะ เกี่ยวกับพายุคาจิกิ คาจิกิ ชื่อก็เรียกยากเนาะ ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรานะทุกคนนะ คาจิกินะฮะ ก็คือเห็นบอกว่าจะเฉียดมาทางภาคเหนือนะฮะ ทางเชียงใหม่ แต่ตอนนี้ถนนหนทางนะครับ ก็ยังโปร่งใส ยังโล่งๆ อยู่เลยนะทุกคน เนี่ยนะฮะ ก็ยังครึ้มๆ แต่ยังมีแดดอ่อนๆ ออกมานิดนึงนะฮะเมื่อกี้ หลังจากนั้นก็แบบครึ้ม เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ครึ้ม แต่ยังไม่มีฝนนะทุกคน แต่ยังไม่เจอฝน ที่ไหนเจอฝนก็แบบเม้นมาบอกได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ เม้นมาบอกได้นะฮะ ก็คือเราก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วกันนะฮะ ในจังหวัดที่เขาเตือนมานะครับ ตอนนี้ก็มีพี่สาวให้คนเขามาช่วยทำต้นชงโค เอ้ย ต้นยี่โถนะฮะ ดอกยี่โถใหม่นะครับ ในโซนข้างหลังนะฮะ เพราะว่าเขาต้นกิ่งมันยาวขึ้นนะฮะ กิ่งมันยาวขึ้น ดูทุกคน อะไรก็ยังระเกะระกะอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เก็บนะฮะ ฝรั่งพุทราก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ยัง โอ้โห มีสุกหลายลูกเลยทุกคน จะเข้าไปเอายังไง ดู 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 มันสุกหลายลูก เดี๋ยวจะเข้ามาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเข้ามุมนี้แล้วกัน พอจะแทรกเข้าไปได้นะครับ นี่มันสุกหรือว่ามันเหี่ยววะเนี่ย สุกทุกคน ได้ที่ละ เนี่ย ลูกหนึ่ง มดแดง เนี่ย ลูกเนื้อสุกสวยเลย เนี่ย โอ้ย มดแดง มดแดง มีที่ไหนอีก มีที่ไหนอีก ดูสิ ต้นไหนมีอีก หอมนะครับ หอมเหมือนฝรั่งขี้นกเลยทุกคน หอมเหมือนฝรั่งขี้นกเลย หอมแบบ หอมหวานอะ เปรี้ยวอมหวานอะนะครับ โอ้ ลูกนั้นก็กำลังจะสุกแล้วนะ แต่วันสองวันนะฮะ เนี่ยทุกคน ลูกกำลังแบบคำสองคำเลยนะ คำสองคำกำลังดีเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ต้นนี่นะครับ ยี่โถเนี่ยก็คือกิ่งมันยาวนะฮะ ก็เลยให้เขามาช่วยนั่งทำนั่งตัดกิ่งมันนะครับ เนี่ย ที่ใช้หมดเลย นี่นะฮะ เราก็เตรียมความพร้อมนะครับเรื่องว่ามันจะรุนแรงเพราะว่ามี cell broadcast มาบอกตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่า จะมีฝนลงฝนตกพายุ ทาจิกิอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะครับคาจิกิอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา ก็แบบ ยังไอ้นี่อยู่นะฮะแต่ที่เชียงใหม่ฝนตกแบบ3 คืน 4 คืนซ้อนแล้วนะในเมืองนะฮะ ทุกคน ก็ยังอยู่ในสภาพนี้อยู่นะฮะ ดอกไอ้เนี่ยสีม่วงบานสวยๆนะทุกคนเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ แต่สีที่มันอยู่สูงไปหน่อย เนี่ย นะครับ บานสวยเลยนะ ถ้าเขาแบบเยอะๆเขาคงจะสวยนะทุกคน แบบให้มันเป็นพุ่มอ่ะเป็นแนวรั้ว ของแนวต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยเฉพาะบนเขานะทุกคน แบบป่า ในป่าในเขาอะไรเงี้ยนกจะเยอะมากเลยนะครับ นี่คือผมเดินออกมาถึงโซนข้างหน้าแล้วนะทุกคน ก็ นี่ครับตรงจุดที่บอกไว้นะฮะ แบบเผื่ออนาคตได้ขายนู่นขายนี่เนาะ อะไรอย่างเงี้ย และตรงนี้ก็คือเป็นดอกพวงคลามนะฮะ ดอกพวงคลาม นี่เลย สวยนะถ้ามันออกเยอะๆทุกคน นี่แล้วตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นมะยงชิดนะฮะ ใต้ต้นมะยงชิดเนี่ยคือแบบโอ้โหร่มดีมากเลยใบร่มรื่นนะทุกคน แล้วก็จะมีพวก ไม้เลื้อยอะไรต่างๆเลื้อยขึ้นไปเขาไม่ว่าจะเป็นอีพีพู หรือว่าพวกชายผ้าสีดาหรือว่าสายม่านใต้พวกนี้นะฮะ เขาก็จะเลื้อยขึ้น นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู เลมอนหน่อยนะครับ นี่เลมอนพวกนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เหมือนสีมันจะแบบดีขึ้นแล้วนะฮะ ตอนนี้คนงานน้องๆยังไม่มา ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับยังไม่ได้มีเสียงอะไรนะ เสียงตัดเหล็กเสียงเคาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยังไม่มีเสียง แต่ถ้า คนงานมาเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะมีเสียงทันทีเลยนะฮะ เลมอนต้นนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่วงแรกๆนะครับก็คือ พวกเราได้ทำการห่อไปแล้วนะครับได้ทำการห่อไปแล้วแล้วทีนี้เนี่ย คือ ที่มันเป็นแบบนี้นะเพราะว่าปุ๋ยมันเกินขนาดนะครับ แล้วทีนี้พอหน้าฝนมา ต่อมาหน้าฝนนะฮะ มันก็มาแบบเหมือนชะล้างปุ๋ยให้มันลดความเข้มข้นลงอ่ะนะฮะ มันก็เลยผิวมันก็เลยเริ่มกลับมานะฮะทุกคน ผิวมันก็เริ่มกลับมานะฮะเป็นเลมอนยูเรก้านะครับ แต่ก็รู้ว่ามันเสียแล้วนะฮะแต่ก็เหลือเก็บไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนมันเป็นแข็งๆอ่ะทุกคน เนี่ยเหมือนมันเป็นแข็งๆนะ นี่นะฮะก็ พามาให้ดูให้เห็นนะครับพามาให้ดูให้เห็นแล้วก็มาร่วมคอมเมนต์กันนะฮะ ถ้าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นก็ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับนี่คือเลมอนคาเวียร์นะครับ เป็นลูก เหมือนลูกมะกอกนะทุกคนเนาะ แต่ที่ไหนได้เป็นเลมอนนะครับ แต่ที่ไหนได้เป็นเลมอนนะฮะ ส่วนพวกนี้เป็น ญี่ปุ่น เป็นเลมอนญี่ปุ่นนะครับ เลมอนญี่ปุ่นก็จะดกๆหน่อยเหมือนพวก น้องช่างจะมาแล้วนะฮะ ด้านนี้ข้าวของก็ยังระเกะระกะอยู่นะทุกคน ข้าวของก็ยังระเกะระกะอยู่ นี่ก็สุกไปแล้วนะครับนี่ก็สุกไปอีกลูกเดี๋ยวก็คงร่วงอ่ะนะฮะ เดี๋ยวก็คงร่วงอ่ะเพราะว่าแบบ ต้นนี้คือเอามาประมาณเดือน2 เดือนแล้วมั้งนะฮะ เดี๋ยวก็คงสุกเดี๋ยวก็คงร่วง ก็ด้านนี้ นี่เป็นเลมอนด่างออสเตรเลียนะครับ แต่โอ้ทากเยอะเลยทุกคน ทากเยอะเลยขึ้นต้นเลมอนเนี่ย แล้วตัวนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็เป็นเลมอนทั้งหมดเลย เนี่ยลูกนี้จะใหญ่ใหญ่ตั้งแต่ ผมคิดว่ามันเป็นลูกครึ่งเห็นเขาบอกมันน่าจะเป็นลูกครึ่งระหว่าง เลมอนกับ มะนาวนะเลมอนกับส้มโอ นะเพราะว่ามันใหญ่เหลือเกินทุกคน เพราะว่ามันใหญ่เหลือเกินทุกคน ที่ผมเข้าไปดูมันน่าจะเป็นแบบลูกครึ่งอะระหว่างเลมอนกับส้มโอนะครับใหญ่กำมิดเลยนะเนี่ย เหลือมือเลย ผมมีมดส้มด้วยดีจะได้มาช่วย กำจัด นะฮะ นี่ก็ให้เขา กิ่งของเขาก็ให้มันแบบ เลื้อยไปตามอะไรต่างๆที่ขึงไว้นะฮะ โอ้เดี๋ยวหอมผมเอาไอ้นี่ใส่เข้ามาในกระเป๋ากางเกงไว้นะทุกคนระหว่างเดินถ่ายเนี่ย คือหอมกลิ่นโชยมาเลย เนี่ย หอม หอมเปรี้ยวอมหวานนะฮะ เดี๋ยวขอถ่ายก่อน นะแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งเป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะลูกใหญ่มาก ทุกคน ลูกใหญ่มาก พวกเนี้ยน้ำจะเยอะ ที่บ้านอ่ะทำพวกส้มตำตำถั่วตำแตงอะไรอย่างงี้บ่อยนะ โอ้โหไม่ต้องซื้อมะนาวเลยทุกคนเอาเลมอนเนี่ยไปกิน ไม่ต้องซื้อมะนาวเลย เอาเลมอนเนี่ยมาดึงเอาเลมอนที่สวนเนี่ย ไปกิน ไปใส่ส้มตำอร่อยดีจุใจนะฮะเพราะว่า น้ำเขาเยอะนะครับ โดยเฉพาะเลมอนญี่ปุ่นน่ะน้ำจะเยอะน้ำจะฉ่ำๆมากถ้าลูกไหนที่มันฉ่ำๆนะฮะ แบบเอาไปใส่ ตำแตงตำถั่วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยผิวเขาก็แบบเกลี้ยงเกลี้ยงเกลานะทุกคนนะ อ่อนละมุนนะฮะดู เนี่ยผิวเขานะ เกลี้ยงเกลี้ยงเกลานะฮะ กิ่งนี้รู้สึกว่ามันจะหักจริงด้วยเนี่ยหักตรงเนี้ย กิ่งเนี้ยมันหักแล้วก็นี่เลยมันก็เลยเขียวๆเอ้ยเหลืองๆแบบเนี้ย เนี่ย ก็จะตายแล้วนะเหมือนมันจะหักตอนช่วงระหว่างขนส่งอะทุกคน นะหักตอนช่วงขนส่ง นี่ละก็คือ บรรยากาศนะฮะที่เตรียมตัวรับความพร้อมพายุคาจิกินะฮะแต่ก็ยังเงียบๆอยู่นะวันนี้นะเป็นวันที่อังคารที่ 26 แล้วนะทุกคน ก็ได้รับ cell broadcast มาตั้งแต่วันที่ 24 นะ ฮะ ก็ เชียงใหม่ ท่วมตกไป 3 คืนแล้วก็ท่วมไปทั้ง 3 คืนแล้วก็ลดลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าเชียงใหม่เขาจะเป็นน้ำรอระบายเยอะเนาะ นะฮะเขาจะเป็นน้ำรอระบาย มันก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีผลอะไรมั้งเชียงใหม่อ่ะ เนี่ยดูท้องฟ้าทุกคน นะ นี่แหละครับ ก็มาอัปเดตบรรยากาศของสวนให้เห็นนะ เป็นรายวันรายวันนะทุกคนนะ ดูคลิปเขียวๆ ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำใจให้สบายสบายนะฮะ ดูบรรยากาศเขียวๆ ร่มรื่นร่มรื่นไปด้วยกันนะครับ มีเรื่องอะไรนะฮะที่ให้คิดมากนะครับ ก็ปลดๆ ลบๆ ออกไปจากหัวก่อนนะฮะทุกคน อย่าให้มันแบบไปรบกวนจิตใจ หาอะไรทูน รถเข็นนู่น เขาเข็นไปข้างหลังนู่น หมวกแดงๆ นู่น น้องคนงานหารถเข็นนะฮะ พอดีคนงานผู้หญิงเข็นไปนะครับ นี่แหละทุกคน ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคนนะ ร่วมดูอะไรเขียวๆ ด้วยกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆ ด้วยกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โห ดอกนี้ยังไม่บานเลยทุกคน ชบาชมพู โอเคครับ สวัสดีครับ